อะชิซุกุ
ขอขอให้น้องมันได้ล้อแล้วกัน
โคตรดวงอ่ะโคตรดวงอ่ะ
ล้อ ล้ออย่างเดียว ชิซุกุล้อ
ซื้อ
ล้อหัว แค่นั้นแหละ
ซื้อขายผ่านซื้อขายผ่านผมนะครับจะได้ไม่โดนโกง
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยลงมาอีกลงมาอีกชิซุกุเดี๋ยวร้านค้ามันไม่บังลงมาอีกลงมาอีก
<laughs> ลงมาอีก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  ลงมาอีกนิดนึง เออ นั่นแหละ
อ่านั่นแหละตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละกดปิดปิดไอ้นี่ด้วยปิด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 ให้หมด
เปิดเลย ปิด อ๋อ ล้อล้อไหม
อืม
ล้อไหม เลื่อนไหม
แม
restart เครื่องสักที่ไหมรีรี
ไอ้เหี้ย
restart เครื่องสักทีไหม่
แม อะไรวะล้อล้อสาธุล้อเหอะล้อให้น้องมันล้อให้น้องมัน
ล้อล้อ ไอ้ชิซุกุ เฮ้ย สวย
ว้าว
อุ้ย
สวยสวยสวย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยเฮียรอดไอ้สัตว์
เท่าไหร่เท่าไหร่ชิโตโกะ
ไอ้อุ้ย
เท่าเอาเป็นเงินบาทวะ
อุ้ยรอดมึงไอ้ยิสกู
เอาเงินบาทไหม เอา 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 ไปให้คุณเป็ดขาย
อย่าไปจะไปขายใครไหมเนี่ยอย่าไปโดนโกงนะเสียดาย
ไม่ให้คุณเป็ดขายให้ ชิซุกุเอาฝากคุณเป็ดไว้
อุ้ยเฮียเกือบ
แต่ผมไม่ได้รับซื้อนะผมผมไปขายให้นะ
ขายให้ ขายให้ ชิซุกุ ชิซุกุไปขายให้คุณเป็ดขายให้ ร้อย ร้อยห้าสิบ ถึงร้อยสี่สิบเอ็ม
อยู่กับอยู่กับเองแล้วอันตรายอยู่กับเองอันตราย
อ่ะขายไปเลย ตะเป็ด ตะเป็ด
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
โอ้ยเฮีย
มองไม่เห็นว่ะ
รอดไอ้ยิสกุมึงเกือบแล้ว
เชตุโกะอยู่แนวหนึ่งเหรอมหาลัยเหรอแถวนั้นอะ
โอ้ย
มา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 
เกือบแล้วเห็นแล้วใจวูบเลยเมื่อกี้เฮียกลัวแล้วเฮียแม่งนึกว่า
โอ้ย
ส่งให้แม็กดู
ลายทีแรกอ่ะ
ส่งให้แม็กดู
นึกว่าลายแล้วเมื่อกี้ไอ้เฮียมันมันมันเป็นไอ้นี่ไงมันเป็นไอ้นี่ด้วยโอ้โห
ร้อย ร้อยเอ็มเหรอร้อยก็เอ็ม ร้อยร้อย M ใช่ไหมร้อย M เท่าไหร่นะ
ร้อยห้าสิบแปด
ร้อยห้า
ร้อยห้า
อ่าง่ายๆ
สิบแปด
สิบแปด
คือร้อยสี่สิบ ร้อยสามสิบ ไปไปเลย
ร้อยสี่สิบคูณสิบสามพันแปด
อ่า นั่นแหละ
มามา
พันแปดเอามาซื้อ เดี๋ยวให้คุณเป็ดหาเครื่องอันนี้ให้ชิซุกุด้วย อ่า
โอ้ย
แม็กเก้าร้อย
เท่ากับที่เสีย
แม็กเก้าร้อยนะแล้วก็
มันเป็นไอ้นี่เปล่าวะที่เสียวันนั้นมันได้มาดวงวันนี้เปล่าวะ
เลสแปดร้อยห้าสิบขึ้น
<laughs> ที่มันเสียห้าร้อยวันนั้นมันเป็นมาดวงมาวันนี้เปล่า
ใช่ใช่
โอ้แม่งแพงกว่าค่ารถที่ได้วันนั้นอีกครับ
เออค่ารถที่เสียเติมไปเปิดไอ้นั่นน่ะไอ้นั่นน่ะ Assassin น่ะไอ้เหี้ยได้อันนี้ทีเดียวคุ้มเลย
ชิซุกุฟังนะ ให้เอาเครื่องเลส อ่า เครื่องเลสเก้าร้อยนะ คุณ คุณเป็ด
นี่นี่นี่ชิซุโกะ
โอ้ย แม็ก แม็ก แม็กเก้าร้อย เลสแปดร้อยห้าสิบ
ผมชิซุโกะครับนี่นี่อันนึงนะถ้าขายออกนะครับผมมีเครื่องขายครับอันนึงนะผมหาก่อน
อืม นั่นแหละ ซื้อเครื่องต่อ
เอาเอาไปไว้ไหนวะ
ถ้าไม่ใช่เครื่องโอ
เอาไว้ก่อนเลย
เอาแล้ว
ไม่เอาเครื่องโอนะ ชิซุกุ แล้วก็เอา
มี ของผมของผมช็อก
โคโดโมะโคโดโมะด้วย ตะเป็ด โคโดโมะ ให้ชิซุกุหน่อย มีไหมพอไหม
ของผมของผม